เจ้าฝรั่งคือเพิ่นว่านั่น คือร้องคือเพลงเพิ่นบอกคือเพลงเพิ่นร้องเนาะ ก็เลยร้องนำเพิ่นจักหน่อย โชว์โชว์จักหน่อยพี่น้อง จังสี่ต้องไปหาเป็นเมียเซาฝรั่งเนาะค่ะมันจังค่อยสิสำบายแม่นจ้าเฮาสิไปหาคลิปแนวใดมาส่งพี่มากเนาะ ก็แล้วแต่ หัวคิดไผมันเนาะค่ะที่จะทำคลิปขึ้นมาด้วยตนเองโดยไม่ได้เรียนอาหารฝรั่ง กะแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่รู้อีหยังกะพากันมืดวันนี้ก็ท้องฟ้ามืดมัว อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะอยู่กับน้องวัวค่ะ บุญเพียรทำงานชาวเรียวคิดฮอดคิดถึงทุกคนล่ะค่ะ แต่ละมือละวันมัวมัวค่ะ นะคะตอนนี้ก็เที่ยงนะคะเที่ยง วันศุกร์ อ๋อไม่ใช่เที่ยงค่ะตอนนี้ห้า ห้าโมงมืดวันนี้ก็ท้องฟ้ามืดมัว อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะอยู่กับน้องวัวค่ะ บุญเพียรทำงานส่งพี่มาร์กนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ส่งงานพี่มาร์กเลยค่ะ จ้าเขาจะไปหาคลิปแนวใดมาส่งพี่มาร์กเนาะ กันแล้วแต่ หัวคิดไผมันเนาะค่ะที่จะทำคลิปขึ้นมาด้วยตนเองโดยไม่ได้ พี่น้องชาวเรียวเป็นยังไงเนาะค่ะเป็นยังไงแน่ค่ะ ออกมาออกมาเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาเต้นนี่ ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อนนะคะดูบรรยากาศค่ะท้องฟ้าสลึมสลือมืดมืดแดดเลี้ยงงัว อยู่แต่ในห้องแอร์ เมียชาวฝรั่งทั้งหลายสบายสบายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจังเฮานี่คือสิบ่นี่ ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อนนะคะดูบรรยากาศค่ะท้องฟ้าสลึมสลือมืดมืดมัวมัวค่ะ นะคะตอนนี้ก็เที่ยงนะคะเที่ยง วันศุกร์ อ๋อไม่ใช่เที่ยงค่ะตอนนี้ห้า ห้าโมงพี่น้องชาวเรียว คิดฮอดคิดถึงแล้วค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ของพี่มาร์กนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ส่งงานพี่มาร์กเลยค่ะ ผู้ใดเป็นเมียฝรั่งก็สะดวกสบายดอกเนาะพี่น้องได้บ่ได้มาตากนี่ ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อนนะคะดูบรรยากาศค่ะท้องฟ้าสลึมสลือมืดมืดอาหารฟ้าลัง กะแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่รู้อีหยังกะพากัน ผู้ใดเป็นเมียฝรั่งก็สะดวกสบายดอกเนาะพี่น้องได้บ่ได้มาตากชาวเรียวคิดฮอดคิดถึงทุกคนล่ะค่ะ แต่ละมือละวัน ออกมาเต้นเร็วๆพี่น้องมาพบปะเพื่อนๆด้วยกันนะคะคิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ คิดถึงนะคะเพื่อนๆออกมาเต้นเร็วๆพี่น้องมาพบปะเพื่อนๆด้วยกันนะคะคิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ คิดถึงนะคะเพื่อนๆจ้าเขาจะไปหาคลิปแนวใดมาส่งพี่มากเนาะ กันแล้วแต่ หัวคิดไผมันเนาะค่ะที่จะทำคลิปขึ้นมาด้วยตนเองโดยไม่ได้จ้าเขาจะไปหาคลิปแนวใดมาส่งพี่มากเนาะ กันแล้วแต่ หัวคิดไผมันเนาะค่ะที่จะทำคลิปขึ้นมาด้วยตนเองโดยไม่ได้เรียกเจ้าฝรั่งคือเพิ่นว่านั่น คือร้องคือเพลงเพิ่นบอกคือเพลงเพิ่นร้องเนาะ ก็เลยร้องนำเพิ่นจักหน่อย โชว์โชว์จักหน่อยพี่น้องชีวิตคนเฮาลำบากเนาะ ผู้ใดมีงัวก็เลี้ยงแต่งัวลำบากอยู่เด้อพี่น้องเลี้ยงงัวลำบากมากๆเลยค่ะ ชีวิตคนเฮาลำบากเนาะ ผู้ใดมีงัวก็เลี้ยงแต่งัวลำบากอยู่เด้อพี่น้องเลี้ยงงัวลำบากมากๆเลยค่ะ แดดเลี้ยงงัว อยู่แต่ในห้องแอร์ เมียชาวฝรั่งทั้งหลายสบายสบายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจังเฮานี่คือสิเลียนแบบผู้ใดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้บุญเพียรแจ่มจันทร์นะคะ ก็ไม่ได้เลียนแบบใครออกมาพูดมาพบกับหลวงพี่มาร์กนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ส่งงานพี่มาร์กเลยค่ะ จังสี่ต้องไปหาเป็นเมียเซาฝรั่งเนาะค่ะมันจังค่อยสิสำบายแม่หลวงพี่มาร์กนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ส่งงานพี่มาร์กเลยค่ะ บ่มีโอกาสดอกที่ได้เลี้ยงแต่งัวอยู่พ่อซ้ำนี่ล่ะ ลองแต่แพงเพิ่นก็เอาละ ชีวิตเมียเช่าเพิ่นว่านั่นแดดออกแล้วพี่น้อง ออกมาเต้นเร็วๆพี่น้องมาพบปะเพื่อนๆด้วยกันนะคะคิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ คิดถึงนะคะเพื่อนๆ พี่น้องชาวเรียวเป็นยังไงเนาะค่ะเป็นยังไงแน่ค่ะ ออกมาออกมาเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาเต้นเลียนแบบผู้ใดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้บุญเพียรแจ่มจันทร์นะคะ ก็ไม่ได้เลียนแบบใครออกมาพูดมาพบกับ เว้าไป ม่วนๆพี่น้องจักสิเว้าจะว่าจังใดเนาะ อันเป็นเมียฝรั่งสำบายเด้เออเป็นเมียบ่พี่น้อง เขาว่าเสียงคนลือทุกแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกค่ะมัวมัวค่ะ นะคะตอนนี้ก็เที่ยงนะคะเที่ยง วันศุกร์ อ๋อไม่ใช่เที่ยงค่ะตอนนี้ห้า ห้าโมงเรียนแบบผู้ใดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้บุญเพียรแจ่มจันทร์นะคะ ก็ไม่ได้เลียนแบบใครออกมาพูดมาพบกับอาหารฝรั่ง กะแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่รู้อีหยังกะพากันนี่ ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อนนะคะดูบรรยากาศค่ะท้องฟ้าสลึมสลือมืดมืดแล้วจะตกหรือเปล่าเนาะพี่น้องจ้า ตกมาบ้านบุญเพียรในเด้อจ้า พี่น้องจ้าตกมาเน่มืดมืด ออกมาเต้นเร็วๆพี่น้องมาพบปะเพื่อนๆด้วยกันนะคะคิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ คิดถึงนะคะเพื่อนๆชีวิตคนเฮาลำบากเนาะ ผู้ใดมีงัวก็เลี้ยงแต่งัวลำบากอยู่เด้อพี่น้องเลี้ยงงัวลำบากมากๆเลยค่ะ ชาวเรียวคิดฮอดคิดถึงทุกคนล่ะค่ะ แต่ละมือละวันชีวิตคนเฮาลำบากเนาะ ผู้ใดมีงัวก็เลี้ยงแต่งัวลำบากอยู่เด้อพี่น้องเลี้ยงงัวลำบากมากๆเลยค่ะ มืดวันนี้ก็ท้องฟ้ามืดมัว อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะอยู่กับน้องวัวค่ะ บุญเพียรทำงานส่งพี่มาร์กนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ส่งงานพี่มาร์กเลยค่ะ ออกมาเต้นเร็วๆพี่น้องมาพบปะเพื่อนๆด้วยกันนะคะคิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ คิดถึงนะคะเพื่อนๆมืดวันนี้ก็ท้องฟ้ามืดมัว อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะอยู่กับน้องวัวค่ะ บุญเพียรทำงานบ่มีโอกาสดอกที่ได้เลี้ยงแต่งัวอยู่พ่อซ้ำนี่ล่ะ ลองแต่แพงเพิ่นก็เอาละ ชีวิตเมียเช่าเพิ่นว่านั่นแดดออกแล้วพี่น้องแล้วจะตกหรือเปล่าเนาะพี่น้องจ้า ตกมาบ้านบุญเพียรในเด้อจ้า พี่น้องจ้า ตกมาเน่มืดมืด สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาวเรียวค่ะ พบกับบุญเพียรแจ่มจันทร์เหมือนเดิมนะคะ แล้วจะตกหรือเปล่าเนาะพี่น้องจ้า ตกมาบ้านบุญเพียรในเด้อจ้า พี่น้องจ้าตกมาเน่มืดมืดบ่มีโอกาสดอกที่ได้เลี้ยงแต่งัวอยู่พ่อซ้ำนี่ล่ะ ลองแต่แพงเพิ่นก็เอาละ ชีวิตเมียเช่าเพิ่นว่านั่นแดดออกแล้วพี่น้องเมียเจ้าฝรั่งคือเพิ่นว่านั่น คือร้องคือเพลงเพิ่นบอกคือเพลงเพิ่นร้องเนาะ ก็เลยร้องนำเพิ่นจักหน่อย โชว์โชว์จักหน่อยพี่น้อง ออกมาเต้นเร็วๆพี่น้อง มาพบปะเพื่อนๆด้วยกันนะคะ คิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ คิดถึงนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่ร่มไม้นี่แหละค่ะ ร่มสะเดาค่ะ อยู่ร่มไม้ชุ่มฉ่ำ แต่อากาศวันนี้เนาะค่ะ อากาศมืดบ่มีโอกาสดอกที่ได้เลี้ยงแต่งัวอยู่พ่อซ้ำนี่แหละ ลองแต่แพงเพิ่นก็เอาละ ชีวิตเมียเช่าเพิ่นว่านั่นแดดออกแล้วพี่น้อง แดดเลี้ยงงัว อยู่แต่ในห้องแอร์ เมียเช่าฝรั่งทั้งหลายสบายสบายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจังเฮานี่คือสิบ่ ออกมาเต้นเร็วๆพี่น้อง มาพบปะเพื่อนๆด้วยกันนะคะ คิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ